อชิมิย่าตัดขาดแล้วจริงๆเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ลบภาพคู่ทิ้ง จากกรณีที่โบชยาดาแม่ของน้องอาชิได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพลูกชายร้องไห้ พร้อมกับระบุข้อความว่าคนดีสำคัญที่สุดไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ลูกเป็นสุภาพบุรุษ ไม่เคยทำร้ายจิตใจใครรอเวลาพร้อมแล้วทุกคนจะทราบความจริง และโพสต์ ไอ จี Story อีกครั้งว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตัวเองคือโจร แต่คือคนที่ทำผิดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี่คือสิ่งที่ผิดคนพวกนี้แหละที่อันตราย พร้อมกับได้เขียนระบุเอาไว้ว่าจริงที่สุดค่ะยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก แล้วยังคิดว่าไม่ผิดแต่งเรื่องบิดเบือนความจริงน่ากลัวมากที่สุดค่ะ ล่าสุดดูเหมือนจะสายสัมพันธ์อชิมิย่าขาดสะบั้นแล้วจริงๆหลังทั้งคู่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่แล้วหลัง ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้ใช้รูปโปรไฟล์คู่กัน ในขณะที่อาชีได้ลบรูปคู่แฟนสาวแล้วโดยโพสต์ล่าสุดของอาชีได้โพสต์ล่าสุดเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ขณะไปเที่ยวประเทศฮ่องกงโดยมีแฟนสาวไปด้วย